ขอบคุณนะครับ สามารถแกะได้ไหมครับ แกะได้ไหมครับ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะครับ เป็นพยานเลยนะ พร้อมๆกันเลยนะ <laughs> ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต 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 อุ้ยขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับคุณแม่กุหลาบด้วย ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ ว่าไงครับแม่ มา คุยกับแม่ต่อแล้ว ตัง <laughs> ตังหมดแล้วเหรอ ไหนนะครับผมมีแบงค์ร้อยมาแต่ใหญ่กว่าเพื่อนเลย ขอบคุณนะครับผม อันนี้ให้ผมหรือว่าให้ดู ให้ดูหรือให้ผม ให้ดูหรือให้ผม ให้วันเกิดล่ะครับ อันนี้ให้ผมนะ เซ็งลีฮอแปลว่าค้าขายร่ำรวย แต่เราไม่ได้พอเราพูดแบบนี้ไม่ได้ เราต้องพูดเราจะได้แบบสมพรปาก อุ๊ยแม่ทำไมผมร้อนจังเลยครับ ผมอยากจะได้พัดจังเลย ให้ไหม ให้ไหม อะไรนะ เขาบอกว่าในพัดไม่มีตังค์เราควรเอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหม อะไรนะ ในสัญญาว่าในพัดไม่มีตังค์เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไปเอาไปก่อนนะแม่เนาะเอาไปก่อนยังไงเขาบอกให้เอาก็เอาแม่ อะไรนะ อุ๊ย ได้ครับ อากาศดีจังเลยแม่ แม่ร้อนไหม พัดละพันพัดละพัน <laughs> ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มอบให้นะครับสำหรับทุกๆท่านเลยสำหรับในวันนี้นะครับผมว่ายังไงอะ